สวัสดีครับผมอุนจิแมนครับวันนี้จะมาสอน เทคนิคการเดินทะลุกำแพงครับผม งงสิงงสิกำแพงอะไรงง เราไปดูปัญหากันก่อนนะครับ หากคุณกำลังเจอปัญหาแบบนี้ โอ้
Bloodlust.
แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เรามีทางแก้ครับผม ง่ายๆครับประเด็นก็คือเราต้องมาหลบ หลังบ่อครับ เพื่อความว่องไว บางคนอาจจะต้องออก วาร์ปนะครับ ออกต้นไม้ แพ้ครับแพ้ครับ พื้นฐานครับอันนี้ บางคนจะออกวาร์ปครับ Homecoming Stone นะครับออกวาร์ปมา แบบนี้นะครับ แต่เราจะไม่ทำแบบนั้นครับมันง่ายไป เราก็คือเดินเข้ามาเลยครับ เดินเข้ามาเอาติด เดินเข้ามาใหม่ครับแน่ เอาใหม่นะครับ ก็คือโดนทะลุกำแพงมาเลยครับสบายๆ วาร์ปไม่ต้องใช้ ไม่ต้องตัดต้นไม้นะครับ ง่ายๆเราก็มาหลบได้อย่างปลอดภัยนะครับฝ่ายตรงข้ามก็ เห็นเราลำบากครับ ก็ไม่สามารถฆ่าเราได้แล้วนะครับ เทคนิคนี้ก็ ง่ายๆครับ เทคนิคนี้ก็คือ สำหรับผมนะผมเซตเป็นตัว F นะครับ ตัว F ก็คือ Direct Pathing นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีเซตนะครับ เพราะคลิปเคยทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับ option ใหม่นะครับเราก็จะมา ดูกันอีกทีนะครับ ขอวิธีการเซตอีกทีครับปรับแต่งครับผม มาที่ควบคุมครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ อยู่นี่ครับผม ตัวนี้ครับ Direct Pathing ครับตัว F ครับผมใช้เป็นตัว F เอามาใช้ครับ ออกมาครับ ก็ง่ายๆครับกดตัว F ค้างไว้แล้วคลิกข้ามบ่อมาเลยครับ เราก็จะทะลุมาครับ หลบ การโจมตีของพวก ยอดมนุษย์ทั้งหลายได้ครับ แบบทีมเราโดนกดมากๆเราไม่มีใครกดคอนให้อะไรอย่างนี้ เราก็มาหลบรักษาคิวเดสเอาไว้อะไรอย่างนี้ถ้าสู้ไม่ได้จริงๆนะ แต่ถ้าพอสู้ได้อย่าเพิ่งรีบกดคอนเลยครับ สู้ให้ถึงที่สุดครับ ก็จบไปครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Like กด Suscribe ด้วยนะครับ